สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊โมบางกรวยนะคะ เครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้แอดมินได้นำเบี้ยแก้นะคะ เป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ เป็นเบี้ยแก้รุ่นขันติโกนะคะ แปดสิบ ปีขันติโกค่ะ เป็นเบี้ยแก้จันทร์เพ็ญปี หกหนึ่ง ค่ะ อันนี้นะคะ เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ เป็นเบี้ยแก้ที่ออกในคืนลอยกระทงปี หกหนึ่ง ค่ะ ก็จะต่อโค้ดขันติโก แปดสิบ ปีนะคะ ลูกนี้ โค้ดขันติโก ขันติโกชัดเจนนะคะ แต่ แปดสิบ ปีก็ ก็พอ ก็ยังเห็นนะคะ แต่ละลูกนะคะที่เห็นว่าโค้ดตอกติดบ้างไม่ติดบ้างนะคะ ก็แล้วแต่ทางวัดเขาจะตอกมานะคะ แต่อย่างนี้นะคะ ก็คือแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปีนั้นนะคะ หลวงพ่อตี๋ท่าน จะลงยันแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่ท้องเบี้ยค่ะ นี่นะคะ ยันท้อชาตรีค่ะ แบบนี้ทางร้านได้มาลูกนึงนะคะ วันนี้ได้ ได้เบี้ยแก้ไร้ตะเข็บ แล้วก็เบี้ยแก้พิงโก เบี้ยแก้ขันติโกนะคะ อันนี้นะคะได้มาสามลูก ปิดเบี้ยแก้พิงโกไปแล้วนะคะ เบี้ยแก้หุ้มนาคอะค่ะ แล้วก็เบี้ยแก้ไร้ตะเข็บนะคะ ปิดไปแล้ว ตอนนี้เหลือลูกนี้ลูกเดียวนะคะ ที่เป็นยุคเก่าๆค่ะ แล้วก็จะมีเป็นรุ่นใหม่นะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปีหกหนึ่งนะคะ ปีหกหนึ่งลูกนี้เหลือลูกเดียวนะคะ ได้มาลูกเดียวเท่านั้นค่ะ พี่ๆที่สนใจหรือ อ่า ตามหาอยู่นะคะ รุ่นนี้สอบถามได้เลยค่ะ ก็ แบบนี้เลยนะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะ เจ้าของเก่าเขาเช่าแล้วก็เลี่ยมเก็บนะคะ อันนี้ สวยค่ะ จานสามชั้น แล้วก็จานท้องเบี้ยยันท้อชาตรีนะคะ หายากค่ะยันนี้ ส่วนใหญ่แล้วหลวงพ่อตี๋ท่านก็จะลงเป็นยันแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เบี้ยแก้รุ่นปกตินะคะ ก็จะลงแบบนี้นะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็น มีบรรทัดฐานนะคะ เพราะว่าเขาจะต่อโค้ดขันติโก แปดสิบ ปีค่ะ อันนี้จำนวนสร้างน้อยนะคะ แค่ หกสิบเอ็ด ลูกนะคะ ในปี หกหนึ่ง พอดีเลยนะคะ อันนี้จะจำได้ เพราะว่าปี หกหนึ่ง ที่ผ่านมานะคะ เข้าไปเช่าทันค่ะ รุ่นนี้ นี่นะคะ ท่านใดสนใจรุ่นไหนนะคะ ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตรุ่นใหม่ให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็แบบเลี่ยมพร้อมจะส่งก็เหลือแค่ลูกเดียวนะคะ ลูกนี้ นี่ค่ะ แล้วก็แบบไม่เลี่ยมนะคะ เบี้ยแก้หลวงพ่อตี๋ตอนนี้หายากแล้วนะคะ หายากจริงๆ อันนี้แอดมินเอ่อไม่ได้มาใหม่เลยนะคะ ถ้าแบบรุ่นเก่าๆที่พวกพี่ๆเคยถามหากันไว้นะคะ ก็ได้มาแค่สามรุ่นนี้นะคะ แต่ท่านใดที่ จะรอรุ่นเก่าๆนะคะ ฝากกด ติดตามนะคะ กดติดตาม ช่อง YouTube ของทางร้านด้วยนะคะ หรือทางเพจนะคะ ก็เวลาได้มา แอดมินก็จะรีบมาอัปเดตให้ชมนะคะ ท่านใดที่ถูกใจก็ทักมาสอบถามมันก่อนได้ค่ะ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ก่อนเช่าหากัน อันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ โค้ชโชคดีต่อเต่าใบโพค่ะ นี่นะคะ เป็นรุ่นปัจจุบันนะคะ โค้ดนี้ใช้ตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง นะคะ สองห้าหกสอง ถึง ปัจจุบันค่ะ โค้ดโชคดีต่อเต่าใบโพค่ะ อันนี้ก็จะเหลือแค่รุ่นนี้นะคะ ตอนนี้ เหลือสองรุ่นนี้ค่ะ รุ่นเก่าก็คือ แปดสิบ ปีขันติโกนะคะ เบี้ยแก้จันเพนปี หกหนึ่ง ค่ะ แล้วก็รุ่นใหม่นะคะ โค้ชโชคดีต่อต่อใบโพ เบี้ยแก้เหลือแค่นี้นะคะ ส่วนวัตถุมงคลอื่นๆนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ก็มียังไม่มีอะไรใหม่นะคะ ที่เข้ามาก็จะมีแค่นี้นะคะ ท่านใดที่สนใจแบบไหนนะคะ ลองสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ที่ร้านเจ๊โมบางกรวยค่ะ เครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เบอร์นี้นะคะ โทรได้ แอดไลน์ได้ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง ค่ะ วันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ